ป่า อิสิปตนมฤคทายวัน มีชาวพุทธ นานาชาติมา นี่ก็ถือว่าอากาศดี อากาศดี ก็มี สถานที่ที่ เก็บอัฐิของพระอรหันตธาตุ บริเวณป่า อิสิปตนมฤคทายวัน ความสวยงาม ยิ่งใหญ่ ของ พุทธศาสนา ได้รับ สิ่งดีๆ เป็นมรดกทางวัฒนธรรม หลักธรรมคำสั่งสอนของพุทธองค์ ได้ เผยแผ่ธรรมะ ออกไปใน ประเทศต่างๆก็ต้องอาศัย ใน หลักของ ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรที่ ธรรมีกสถูปแห่งนี้ถือว่าเป็น สถานที่หมุนกงจักรกงล้อแห่งธรรม ไปตามต่างๆ